สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
สงกรานต์โพสต์โชว์โบนันซ่ารีสอร์ทสุดอึ้งกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจเลือดใหม่ไฟแรงสำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์คุณพ่อของน้องปีใหม่และแน่นอนว่าหนุ่มสงกรานต์นั้นเป็นทายาทคนโตของไพวงษ์ เตชะณรงค์ผู้บุกเบิกพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ ซึ่งสงกรานต์ก็ได้เข้ามารับช่วงต่อคุมธุรกิจโบนันซ่าในฐานะลูกชายคนโตของตระกูล และล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มสงกรานต์นั้นเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพโปรโมทบริษัทโบนันซ่ารีสอร์ทโฮเทลจำกัด แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วล่ะค่ะว่าจะต้องเป็นธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมและบ้านพักตากอากาศโบนันซ่า โดยจะเห็นว่าภาพที่หนุ่มสงกรานต์นำมาโพสต์ลงนั้น รีสอร์ทแห่งนี้เต็มไปด้วยธรรมชาติ พร้อมทั้งยังกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาอีกด้วย